สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็ พ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เขาเศร้าเขาง่าย <laughs> เช้านี้ก็มี แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม ปลาดุก ตัวใหญ่ๆ ปลาดุก ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งก็เลยมาแกงใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ส้ม อ่ะมาพี่น้องมา แซ่บๆน้องกันเช้านี่ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ครับ ขวดใหญ่จักบาทครับ
สี่สิบห้า
ขวดน้อยนะครับ
เอาขวดเอาไปสามสิบนะ
เออยายคนที่หมอหมอนวดชื่ออะไรเนี่ย
ใคร
ยายอะไรที่นวดชื่ออะไร
ไหนคนไหน
ยายอะไรเนี่ยที่ทำร้านตัวเองที่เขาเป็นหมอนวดด้วย
อ๋อยายบ้าน
เนี่ยชื่ออะไรอยู่บ้านไหน
อืมอยู่
หลังหลังมุมละ
ทางเลี้ยวเลย
ยายบันเหรอ
ยายบันยายบัน
ขอบคุณครับ